หนาวขนาดไหนมื้อนี้ลบหนึ่งองศาเซลเซียส เห็ดสีม่วงก็ยังขึ้นอยู่จ้ะพี่น้องค่ะ สวยงามอลามตาดีแท้นะ โอ้ย อันนี้ป้าต้นสนพี่น้องเขาสีเขียวหมดปีหมดศาสตร์เลยอะจ้ะ นี่เห็ดหน้าหนาว เป็นน้ำแข็งเลยได้อพี่น้องตอนนี้ เพราะว่าเมื่อคืนนี่ลบ ติดลบสองสามองศาเซลเซียสแต่ตอนนี้หนึ่งองศาเซลเซียสช่วงนี้หนาว เย็นเยือกเข้ากระดูกเลยจ้ะ แต่ว่าเห็ด เห็ดบ่ได้ว่าบ่เกิดนะจ๊ะพี่น้องดูเจ้าเพิ่นเอิ้นเห็ดอีหยังนะเนี่ยขาวๆนี่คือน้ำแข็งเข้าป่าสน เจอเห็ดดินเห็ดดินเป็นน้ำแข็งพี่น้องค่ะ <laughs> เห็ดดินเป็นน้ำแข็ง เห็ดดินตระกูลอ่านี่ไหมเห็ดน้ำหมากนะพี่น้อง อันนี้ อันนี้เท่าแล้ว <laughs> ดู